สวัสดีครับ ผมอาทิตย์พรบัณฑิตปัทมานะครับ เป็น General Manager ของเกาะไหงแฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะไหงจังหวัดกระบี่นะครับผม ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา คุยกันเรื่องของเกาะไหงนะครับ ที่ตั้งอยู่บนจังหวัดกระบี่กันนะครับ ซึ่งการเดินทางมาเนี่ยเรามาจากทางท่าเรือปากเมงนะครับ จะเดินทางได้สะดวกที่สุดนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับในการเดินทางมาที่นี่จะไม่ไกลมากนะครับผมเกาะไหงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะครับชายหาดยาวขาวสะอาดนะครับผมลูกค้าสามารถเล่นน้ำได้แทบจะตลอดเวลาเลย นะครับผมมีพื้นที่ป่าที่สามารถ trekking เดินป่าก็ยังได้เหมือนกันนะครับในบริเวณนี้ก็ยังสามารถที่จะ ไปเที่ยวเกาะต่างๆได้นะครับทางด้านหลังผมเลย นะฮะไปได้ใกล้มากนะครับสะดวกสบายนะครับผมใช้เวลาไม่นานด้วยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อหนึ่งเกาะนะครับลูกค้าสามารถ enjoy ได้กับทุกสิ่งที่นี่ได้เลย นะครับผม สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกาะไหงนะครับผมที่เนี่ยมลภาวะจะไม่มีเนื่องจากว่าที่นี่ไม่มีหมู่บ้านไม่มีรถวิ่งผ่านนะครับผม ธรรมชาติค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางไปท่องเที่ยวในทะเลจังหวัดตรังได้ สะดวกไม่ไกลด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเขตจังหวัดกระบี่ก็ตาม นะครับเกาะไหงแฟนตาซีรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของผมและทีมงานนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านดุจญาติมิตรนะครับเรายินดีนำเสนอ ชายหาดทะเลและห้องพักของเรานะครับพลาดไม่ได้กับอาหารที่เน้นด้วยคุณภาพนะครับทุกท่านจะได้รับความสุขกลับไปอย่างเต็มที่แน่นอนสำหรับเกาะไหงแฟนตาซีรีสอร์ทของเรานะครับตั้งอยู่บนทำเลทองของเกาะไหงเลยก็ว่าได้นะด้วยชายหาดที่ขาวยาวและน้ำใสที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับตั้งอยู่บนอาณาเขตจังหวัดกระบี่ก็จริงแต่เราเดินทางจากจังหวัดตรังเนี่ยสะดวกที่สุดเลยนะครับเรามีบริการรถรับส่งนะครับที่เดียวจบเลยลูกค้าสามารถติดต่อโดยตรงกับทางเราได้เลย นะครับ แล้วก็ของทางเราเองเนี่ยลูกค้าสามารถมองวิวได้เป็นแบบพาโนรามาเลยนะฮะ ผมในฐานะผู้ประกอบการที่พักบนเกาะไหงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกท่านมาสัมผัสกับเสน่ห์ของเกาะไหงแล้วทุกท่านจะได้รับความรักกลับไปอย่างแน่นอนเกาะไหงแฟนตาซีรีสอร์ทสวัสดีครับ